Yeah. เห็นรุ่นพี่ทีไรใจมันสั่นทุกที แค่เพียงเธอยิ้มมาโลกก็หยุดทันทีพยายามไม่คิดแต่ใจก็ยังไหวหวั่น ทำไงดีล่ะครับ แอบชอบเธอมานาน เดินผ่านก็ทำเป็นเฉย แต่ในใจมันเฉลยว่าผมชอบพี่จังเลย ชอบนะครับรุ่นพี่ แต่ไม่กล้าจะบอกไป กลัวเธอจะมองผมนั้นเป็นเด็กไป แต่ถ้าหากพี่รับไหว ผมขออยู่ข้าง ๆ ได้ไหม ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ แค่ได้รักอยู่ตรงนี้ก็พอ พี่ชอบกินอะไรผมจะจำไว้เลย หนังที่พี่ชอบดูผมก็แอบไปดูเฉยๆ อยากเข้าไปใกล้แต่ก็ไม่รู้ต้องทำไง เพราะพี่ดูสูงเกินไป ส่วนผมนั้นแค่เด็กคนหนึ่ง เดินผ่านก็ทำเป็นเฉย แต่ในใจมันเฉลย ว่าผมชอบพี่จังเลย ว่าผมชอบพี่จังเลย ชอบนะครับรุ่นพี่ แต่ไม่กล้าจะบอกไป กลัวเธอจะมองผมนั้นเป็นเด็กไป แต่ถ้าหากพี่รับไหว ผมขออยู่ข้าง ๆ ได้ไหม ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ แค่ได้รักอยู่ตรงนี้ก็พอ พี่ชอบกินอะไร ผมจะจำไว้เลย หนังที่พี่ชอบดูผมก็แอบไปดูเฉยๆ อยากเข้าไปใกล้แต่ก็ไม่รู้ต้องทำไง เพราะพี่ดูสูงเกินไป ส่วนผมนั้นแค่เด็กคนหนึ่ง เดินผ่านก็ทำเป็นเฉย แต่ในใจมันเฉลย ว่าผมชอบพี่จังเลย ว่าผมชอบพี่จังเลย ชอบนะครับรุ่นพี่ แต่ไม่กล้าจะบอกไป กลัวเธอจะมองผมนั้นเป็นเด็กไป แต่ถ้าหากพี่รับไหว ผมขออยู่ข้าง ๆ ได้ไหม ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ แค่ได้รักอยู่ตรงนี้ก็พอ ถ้าวันไหนพี่เหงา ผมจะอยู่ข้าง ๆ เอง ถึงผมอาจดูเด็ก แต่ใจผมโตนะพี่ ให้ผมได้ดูแลแม้เพียงนาที จะยอมเป็นเด็กดีแค่ให้พี่มองมา ชอบนะครับรุ่นพี่ แต่ไม่เป็นไรถ้าพี่ไม่ชอบผม แค่ได้มองพี่อยู่ตรงนี้ก็สุขใจมากพอ